สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสุขุสุขคนมื้อนี้หล่าพากินพาพี่น้องมากิน กุ้งมังกรแช่น้ำปลาซีฟู้ดจ้าผักเครื่องเคียงมีเฮากะมีแรดิสมีมะระขี้นกสดและกะตกแต่งโดยใบสลัดเด้อพี่น้องจ้าแต่ก่อนที่เฮาจะไปแซ่บกันอีหล่ามีผลิตภัณฑ์ดีๆจากแบรนด์แอลโคมาแนะนำจ้าเป็นสบู่ทำความสะอาดผิวหน้าสำหรับคนที่มีปัญหาในเรื่องของผิวแพ้ง่ายเป็นสิวบ่อยสิวผดสิวผื่นแพ้เหงื่อตัวเองอีหล่าแนะนำจ้าแพ็คคู่นี้สบู่ชาโคและก็สบู่ธนาคารหนึ่งร้อยหกสิบบาทเท่านั้นถ้าผู้ใดสนใจอยากจะลองใส่แบบอีหล่าพากินเมืองอีหล่าตึงลิงช่องทางการสั่งซื้อไว้อยู่ใต้คลิปจ้า มาพี่น้องมา ล้างทำความสะอาด มาอย่างดีพี่น้องนี่ มาเด้อมาเด้อจ้าเด้อ ขยับขยายก่อนจ้ะ หอมห่วยๆอยู่ นี่จ้ะ เนื้อ แบบว่าใสสดเด้งมากเลย มาแซ่บนำกันเด้อ อื้อหือ น้ำลายแตกดีคักจ้ะ อืม เหงื่อแตกจ้ะ สองตัวนี้นี่รวมกันน่าจะประมาณกิโลหน่อยๆนะพี่น้อง อืม หวาน เนื้อแน่น กรุบกรุบนะพี่น้องแล้วก็บ่คาวจ้ะ สะใจเวอร์ เนื้อแตกเลย เติมน้ำจิ้มมาจ้ะ อืม หมดไปแล้วหนึ่งตัว อืม ใสมากจ้ะ อื้อหือ แซ่บ แต่ว่าเผ็ดเหงื่อแตกจ้ะ อืม พริกกระเทียม รากผักชี ตะไคร้อ่อนพี่น้อง อืม อื้อหือ อืม ลืมมาสอนมา เอาทัพพีแทนนี่ล่ะ อืม หอม จัดจ้านมาก อืม แซ่บหลายจ้ะพี่น้อง แนะนำด้วยจ้ะพี่น้องจ้ะ ใครยังไม่เคยลอง กินกุ้งมังกรซาซิมินะพี่น้องจ้ะ รสชาติแซ่บจ้ะ เนื้อกุ้งแน่นหวาน แล้วก็สดนะพี่น้องจ้ะ อ่า สำหรับอิหล่านี้รู้สึกว่ามันมันหวานเนาะมันก็แน่นกว่ากุ้งกุ้งขาว กุ้งแม่น้ำนะพี่น้องจ้าราคานี่ก็ อ่าแล้วแต่ร้านนะพี่น้องจ้าอันนี้ล่ะสั่งซื้อมาจากอ่า กุ้งมังกรเป็นไทยแลนด์นะพี่น้อง แล้วก็ฝากไว้จักดอกนะพี่น้องจ้าสอบถามกันเข้ามาเยอะว่าแต่งหน้าดูแล้วก็อ่าเหงื่อออกไปหน้าแบบนี้นี่เป็นหยังคือสิวบ่ค่อยขึ้นหลายแนะนำเลยจ้ะแพ็คคู่นี้สบู่ชาโคแล้วก็สบู่ธนาคารสำหรับคนที่แพ้ง่ายนะพี่น้องแพ้เหงื่อตัวเองชอบเป็นสิวบ่อยสิวอุดตันสิวผดสิวผื่นสิวหนองนะพี่น้องจ้ะแนะนำเลยจ้ะชาโคแล้วก็ธนาคารแพ็คคู่นี้ราคาเพียงหนึ่งร้อยหกสิบบาทเท่านั้นถ้าผู้ใดสนใจอยากจะลองใส่แบบอิหล่าพากินเมืองอิหล่าตึงลิงช่องทางการสั่งซื้อไว้อยู่ใต้คลิปจ้าสำหรับคลิปนี้อิหล่าพากินไปแล้วสวัสดีจ้า